สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ AutoPulse ช่องที่เป็นบ้านของคนรักยานยนต์และอากาศยานจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษสุดมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกัน นั่นก็คือ JF สิบเจ็ด Thunder เครื่องบินรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งในเรื่องความคล่องตัว ประสิทธิภาพและราคาที่คุ้มค่าโดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีการปรับปรุงหลายส่วนให้ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น เรามาดูรายละเอียดกันครับ JF สิบเจ็ด Thunder ได้รับการพัฒนาร่วมกันระหว่างประเทศปากีสถานและจีน ด้วยแนวคิดการออกแบบที่ทันสมัยและการผสานเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า จึงทำให้มันเป็นเครื่องบินรบที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีการปรับปรุงหลายด้านตั้งแต่การเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ การพัฒนาเซ็นเซอร์และระบบเรดาร์ให้มีความแม่นยำสูงขึ้น และอัปเกรดระบบอาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในทุกสถานการณ์ ราคาเริ่มต้นของ JF สิบเจ็ด Thunder ในตลาดนานาชาติถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถที่ครบครัน ในด้านเครื่องยนต์ JF สิบเจ็ด Thunder ใช้เครื่องยนต์ที่ทรงพลังและเชื่อถือได้ สามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วและรักษาสมรรถนะสูงสุดในทุกระดับความสูง ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้ก็เป็นตัวเลขที่น่าทึ่ง และยังมีการปรับปรุงเพื่อให้การใช้พลังงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดต้นทุนการปฏิบัติการและเพิ่มความยั่งยืน สำหรับภายในห้องนักบิน JF สิบเจ็ด Thunder ได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักบิน แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทายที่สุด เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยลดความเหนื่อยล้าในระยะยาว อีกทั้งยังมีการติดตั้งหน้าจอแสดงผลที่ทันสมัย และระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายซึ่งช่วยให้นักบินสามารถมุ่งเน้นในภารกิจได้อย่างเต็มที่ ระบบความปลอดภัยและการช่วยเหลือนักบินก็เป็นจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้าม JF สิบเจ็ด Thunder มาพร้อมกับระบบป้องกันภัยที่ล้ำสมัย สามารถตรวจจับและหลีกเลี่ยงภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีระบบช่วยเหลือนักบินในสถานการณ์ฉุกเฉิน ช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความเสี่ยงในการปฏิบัติภารกิจ ก่อนจากกันในวันนี้ทาง AutoPulse ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับอากาศยานที่น่าสนใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ